เพราะผมเนี่ยได้รับเนี่ยตะหม้อสะพานเนี่ยมันพุ่งเข้ามานี่เลย
เหรอ
ฮะหน้าน้ำเนี่ยน้ำน้ำพุ่งเข้ามาในบ้านเลยจากสะพานสะพานเก่าไม่เป็นไรพอสะพานใหม่ขึ้นมานี่โอ้โห แจ้งไปศาลากลางว่าผมได้รับความเดือดร้อนจากตลิ่งพังได้ร้องทุกข์ไปที่ศาลากลางจังหวัดหน่วยร้องทุกข์ ไปกี่เที่ยวกี่เที่ยวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ผมสักเที่ยวหนึ่ง ได้แต่ส่งคนมาดูแล้วก็บอกของบ้านยายดมแม่ผมชื่อยายดมว่ายุติการสำรวจ ไปทีครั้งไปหากรมทางว่ากรมทางได้รับจากสะพานเพราะน้ำมันพุ่งเข้าหาเนี่ยร่องน้ำเนี่ยเปลี่ยนทิศทางการไหลมาเลยสะพานเก่าไม่เป็นไรตอนนี้สะพานใหม่สร้างขึ้นมาเนี่ยน้ำไหลผิดช่องทางวิ่งเข้ามาในบ้านผมเนี่ยแจ้งกลางกรมทางกรมทางก็ได้แต่มาดูแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเขา เป็นมาไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยลามไปใต้ถุนเนี่ยผมเสียค่าทำ
เออ
เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่บ้านนะใต้ถุนบ้านจะตอนลงไปตอนไหนยังไม่รู้เลย ไม่มีใครมาเหลียวแลแจ้งอบตไป เอาก็เงียบเงียบเงียบกันไปไม่มีใครมาได้แต่มาดูถ่ายรูปดูแล้วก็หายกันไปเนี่ยจนเกิดเหตุแบบเนี้ย
เฮ้ยเกิดเกิดเมื่อไหร่เนี่ย
เกิดเมื่อคืนประมาณสองทุ่มครับ
เออ
ประมาณสองทุ่มเนี่ยครับ เกิด
เนี่ย
เออ
แล้วนี่ดีดินใหม่ ดินเมื่อหน้าน้ำมันเยอะ
เมื่อเมื่อปีตอนน้ำมากนะฮะก่อนน้ำมากตรงนี้พังหมดเนี่ยเสาบ้านผมเนี่ยเปลี่ยนไม่รู้กี่ต้นแล้วปีเปลี่ยนทีปีเปลี่ยนทีตลิ่งนี่ผมมาทำห้าหมื่นบาทเนี่ยทำเฉพาะตรงเนี้ย พอดีน้ำมาดินดินมาแปะตรงนี้มันพังเข้ามายันนี่เลย เนี่ยตลอดแนวเลยเนี่ยเสาบ้านผมเนี่ยทรุดไม่รู้กี่เที่ยวแต่กี่เที่ยว เนี่ยมาเนี่ยตลอดแนวเลยเนี่ย แจ้งไปทางหน่วยรัฐราชการทางจังหวัดสารกลางก็เงียบเรื่องหายเงียบ จะไม่รู้จะทำยังไงผมจะล่นไปหลังบ้านก็ไม่มีที่จะล่นไปแล้วมันสุดที่บ้านผมแล้ว ตลิ่ง
คือ เนี่ยค่ะ คือน้ำเนี่ยค่ะ มันซัดตลิ่งเนี่ยดินน่ะหายไปเลย แล้วก็คลื่นเป็นเหมือนเหมือนคลื่นสึนามิน้ำมันหายวูบไปทางนู้นน่ะค่ะ
เหรอมัน
แล้วก็คือทุ่นน่ะคือไปอยู่กลางแม่น้ำเลยอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันดังไหมเสียงดังไหม
ดังค่ะ ดังมากเลย ดังโครม
คลื่นลูกใหญ่ไหมลูก
คลื่นคลื่นลูกใหญ่ค่ะ น้ำมันซัดวูบลงไปเลยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตกใจไหม
ตกใจค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงกันเนี่ย
ก็คือก็ต้องให้ทางหน่วยงานมาประสานงานน่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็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 มีส่วนนะ
ไม่ถ้าถ้าตัดนั่นลืม
สร้างมหาสมุทรร้องเรียนไปห้าครั้งให้กรมทางไปร้องเรียนถึงกรมกรมทางร้องเรียนทั้งหมดห้าครั้งห้าหน่วยงานตั้งแต่สร้างสะพานมาเนี่ยก็ก็พังเรื่อยมา คราวนี้ไปร้องกรมทางกรมทางเขา เขาก็ให้ส่งลูกน้องมาดูลูกน้องก็ไม่มีความรู้เลยเสนอว่าเจ้านายบอกว่า ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวไงไม่มาถามผมสักคำเดียว มาถึงก็มาถึงก็ไปเสนอเจ้านายเขาบอกผมไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วเสนอไม่ได้ยังไงว่าไม่พัง
คือที่ที่ที่มองคือพอพอพอทำสะพานปุ๊บ
อ่า
น้ำมันเปลี่ยนทิศ
มาเปลี่ยนทิศเลยทิศเลยที่วันผมเลย
น้ำเปลี่ยนทิศ น้ำเปลี่ยนทิศเป็นแน่นอนเพราะว่าผมดูช่องเนี่ยน้ำน้ำมันมามาตรงๆเลย
ใช่ มันอัดลงผมพอดี
น้ำมาตรงๆเลย
องศาเข้าวันผมพอดี
ครับ กลัวดูเราเรา
ตลิ่งมันอยู่นู่นช่วง
เนี่ยช่วงเนี้ย
ออกไป